ยูเครนถล่มยับ อาวุธพันล้านรัสเซียพังต่อเนื่องโลกจับตา นี่คือจุดเปลี่ยนสงคราม เรื่องราวที่เริ่มจากเสียงระเบิดที่ดังสนั่นข้ามค่ำคืน อันมืดมิดเหนือท้องฟ้าใกล้แนวรบกลายเป็นสัญญาณสำคัญของความเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ที่ใครหลายคนไม่เคยคาดคิดว่ามันจะเกิดขึ้นเร็วขนาดนี้สงคราม ที่ดำเนินมานานนับปีเหมือนจะหยุดนิ่งอยู่ในภาวะชักเย่อแต่ในช่วงไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมาความเคลื่อนไหวของยูเครนกลับรุนแรงและโฉบเฉี่ยวขึ้นอย่างเห็นได้ชัดจนแม้แต่ผู้สนับสนุนรัสเซียบางคนยังต้องตั้งคำถามกับท่าทีของกองทัพตนเองว่ากลยุทธ์ที่ใช้ ห่อมาตลอดนั้นยังคงได้ผลหรือไม่หรือว่ากำลังกลายเป็นปัญหาที่ทำให้สถานการณ์ทรุดลงแบบไม่รู้ตัวขณะที่รัสเซียยังคงเน้นการใช้ยุทโธปกรณ์หนัก และเทคโนโลยีที่ลงทุนไปมหาศาลยูเครนกลับหันมาใช้วิธีที่พลิกหน้าเกม ใช้อุปกรณ์ขนาดเล็กกว่าเบากว่าแต่มีความยืดหยุ่นสูงกว่า และมักถูกปรับแต่งใหม่ แบบวันต่อวันจึงไม่แปลกที่ผู้เชี่ยวชาญหลายสำนักเริ่มชี้ให้เห็นว่าโครงสร้างการรบทั้งแนวคิดและการใช้อาวุธแบบดั้งเดิม ที่เคยทำให้รัสเซียเหนือกว่าอาจกำลังถูกทำลายลงเรื่อยๆ ด้วยวิธีการที่ไม่มีใครคาดคิดว่าจะได้ผลจริงค่ำคืนวันหนึ่งไกล และเมืองยุทธศาสตร์ที่รัสเซียยึดไว้ตั้งแต่ช่วงต้นสงครามเสียงไซเรนเตือนภัยทางอากาศดังขึ้นอย่างต่อเนื่อง ผู้คนในพื้นที่ต่างรู้ดีว่ากำลังจะมีบางอย่างเกิดขึ้นแต่ครั้งนี้เสียง ที่ได้ยินไม่ใช่จรวดความเร็วเหนือเสียง ไม่ใช่เสียงบินผ่านของเครื่องบินรบแต่เป็นเสียงหึ่งเบาๆเหมือนแมลงจำนวนมากกำลังพุ่งเข้าหาเป้าหมายอย่างพร้อมเพรียงไม่มีใครรู้แน่ชัดว่าเป็นโดรนชนิดใดบางรายบอกว่าเป็นแบบที่ยูเครนประกอบเองจากอะไหล่ที่หาได้ในตลาดทั่วไปบ้างบอกว่าเป็นโดรนชนิดใหม่ที่เพิ่งได้รับจากพันธมิตรต่างชาติ แต่ไม่ว่ามันคือ ไรมันกำลังมุ่งหน้าไปยังจุดที่สำคัญที่สุดของรัสเซียในแนวหน้า คลังอาวุธและยานเกราะที่มีมูลค่ามหาศาลระดับพันล้านดอลลาร์ทั้งรถถังรุ่นใหม่ล่าสุด ระบบป้องกันภัยทางอากาศที่รัสเซียเคยเชื่อมั่นว่ายากจะถูกเจาะและจรวดนำวิถีที่ถูกเก็บไว้เพื่อใช้ในปฏิบัติการใหญ่ ในอนาคตเมื่อเสียงระเบิดลูกแรกดังสนั่นแสงเพลิง ก็พุ่งสว่างกลางท้องฟ้ายามค่ำคืนราวกับฟ้าสว่างชั่วขณะแรงระเบิดส่งผลให้คลังอาวุธขนาดใหญ่เกิดปฏิกิริยาลูกโซ่ระเบิดตามกันเป็นชั้นๆ ดุจภูเขาไฟกำลังปะทุแม้ทหารรัสเซียจำนวนมาก จะพยายามสกัดกั้นแต่ดูเหมือนว่า 5 ยูเครนจะวางแผนมาดีจนยากจะหยุดยั้งโดรนหลายร้อยลำเคลื่อนตัวเป็นฝูงบิน ตามหลบเรดาร์และล็อกเป้าหมายอย่างแม่นยำ จนระบบป้องกันหลายชั้นของรัสเซียแทบไร้ผลทหารบางรายยอมรับภายหลังว่ารู้สึกเหมือนกำลังถูกทำร้ายจากศัตรูที่มองแทบไม่เห็น และแม้แต่ปืนต่อต้านอากาศยานรุ่นใหม่ ก็ยิงไม่ทันจัดการก่อนทุกอย่างจะสายเกินไปช่วงเวลาเพียงไม่กี่สิบนาทีความเสียหายที่เกิดขึ้นกลับสูงจนน่าตกใจภาพถ่ายดาวเทียมยืนยันว่าพื้นที่กว่า1ตารางกิโลเมตร ถูกทำลายยับอาวุธหนักที่รัสเซียใช้เวลานานนับปีในการสะสมหายวับไปในพริบตาผู้เชียร์ นายวชาญบางคนประเมินว่ามูลค่าความเสียหายครั้งนี้อาจแต่หลักหลายพันล้านดอลลาร์ และสิ่งที่ทำให้รัสเซียเจ็บปวดที่สุดคือการสูญเสียยุทโธปกรณ์ที่ใช้เวลาผลิตนานและทดแทนได้ยาก โดยเฉพาะระบบป้องกันภัยทางอากาศรุ่นแพงที่สุด ที่เคยเป็นจุดขายว่ามีประสิทธิภาพสูงสุด ในโลกแต่กลับถูกโดนราคาถูกทำลายลงอย่างง่ายดายความเสียหายครั้งนี้ ไม่ได้สะเทือนแค่ในพื้นที่รบแต่มันสั่นไปถึงกรุงมอสโกจน ผู้นำรัสเซียต้องเรียกประชุมด่วนแบบไม่ทันตั้งตัวขณะที่กระทรวงกลาโหมรัสเซียพยายามอธิบายว่านี่เป็นเพียงเหตุการณ์หนึ่งในสงครามที่ยืดเยื้อ นักวิเคราะห์หลายประเทศกลับเห็นต่างพวกเขามองว่านี่คือ สัญญาณแรกของจุดเปลี่ยน เพราะมันพิสูจน์ให้เห็นว่า Ukrain สามารถเจาะระบบการป้องกันของรัสเซียได้แล้ว ไม่ว่าจะด้วยเทคโนโลยีจากพันธมิตร หรือความสามารถในการพัฒนาของตนเองก็ตาม ความสามารถในการโจมตีลึกเข้าไปถึงแนวหลังที่รัสเซียเคยมั่นใจว่าจะปลอดภัย เป็นสิ่งที่ทำให้สถานการณ์เปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิงแต่เรื่องราว ยังไม่จบเพียงเท่านี้ หลังจากการโจมตีครั้งแรก Ukrain กลับเดินหน้าด้วยการโจมตีระลอกที่ 2 และ 3 ภายในไม่กี่วันเป้าหมาย ไม่ใช่เพียงคลังอาวุธแต่รวมถึงระบบ เรดาร์ภาคพื้นยิงขีปนาวุธและรถถังรุ่นล่าสุด ที่เพิ่งถูกส่งมาเสริมกำลังในแนวรบการโจมตีต่อเนื่องนี้ทำให้รัสเซียต้องกระจายทรัพยากรเพื่อป้องกันหลายพื้นที่พร้อมกันทำให้ขีดความสามารถโดยรวมลดลงอย่างเห็นได้ชัดขณะเดียวกัน Ukrain เริ่มใช้กลยุทธ์ยืดเส้น supply chain ของรัสเซียด้วยการโจมตีจุดเติมเชื้อเพลิงและเส้นทางลำเลียงในเวลาที่คาดไม่ถึงทำให้กองกำลังรัสเซียบางส่วนติดค้าง ไม่ได้รับเสบียงหรือกระสุนตามกำหนดจนทหารบางหน่วย ต้องถอนตัวชั่วคราวเพราะไม่สามารถสู้ต่อได้ โดยไม่มีเสบียงสนับสนุนแน่นอนรัสเซียไม่ได้ ยอมรับความเสียหายอย่างง่ายดายพวกเขาออกแถลงการณ์ว่าทุกอย่างยังอยู่ในการควบคุมแต่ข้อมูล จากเจ้าหน้าที่ท้องถิ่น และภาพที่หลุดออกมาตามโซเชียลสื่อให้เห็นว่าความเสียหายบางส่วนรุนแรงจนยากจะปกปิดแม้แต่สื่อรัสเซียบางแห่ง ยังเริ่มตั้งคำถามต่อคุณภาพของระบบป้องกันภัยทางอากาศที่เคยเป็นหน้าเป็นตาของประเทศ บางคนถึงขั้นบอกว่ารัสเซียกำลังเผชิญศัตรูใหม่ ที่ไม่ใช่เพียงทหารแต่เป็นเทคโนโลยีที่ปรับตัวอย่างต่อเนื่องจนตามไม่ทัน Ukrain ในอีกด้านกลับได้กำลังใจมากขึ้นอย่างมหาศาลประชาชนต่างเฉลิมฉลองเล็กๆแม้ท่ามกลางความ ตึงเครียดของสงครามแต่ทุกคนรู้ดีว่าการโจมตีครั้งนี้ ไม่ใช่เพียงเรื่องการทำลายอาวุธ แต่มันคือการส่งสัญญาณแก่โลกว่าประเทศตนมีความสามารถในการยืนหยัดและตอบโต้ได้อย่างมีประสิทธิภาพ หลังจากความสูญเสียครั้งใหญ่ที่รัสเซียแทบตั้งตัวไม่ทันโลก เริ่มจับตามองว่าปฏิกิริยาตอบโต้จะเป็นเช่นไร เพราะรัสเซียเองไม่ใช่ชาติที่จะยอมปล่อยให้ภาพลักษณ์และอำนาจทางทหารของตนถูกสั่นสะเทือน โดยไม่ทำอะไรเลย การประชุมฉุกเฉินหลายรอบเกิดขึ้นในกรุงมอสโกเพื่อหาคำตอบว่า ควรรับมืออย่างไรกับยุทธวิธีใหม่ของ Ukrain ที่อาศัยความรวดเร็วความลับและต้นทุนต่ำจนป้องกัน แทบไม่ทันเจ้าหน้าที่ระดับสูงบางคนเสนอให้เพิ่มระบบป้องกันภัยทางอากาศตามแนวหน้าหนาแน่นขึ้น แต่ก็มีเสียงคัดค้าน เพราะการกระจายระบบเหล่านี้ออกจากเมืองสำคัญอาจจะทำให้กรุงมอสโกและเมืองใหญ่เสี่ยงต่อการถูกโจมตียิ่งขึ้น สิ่งนี้จึงกลายเป็นปัญหาสำคัญที่รัสเซียต้องเลือกระหว่างปกป้องแนวหน้า หรือปกป้องเมืองหลวง ซึ่งไม่ว่าจะเลือกทางใดก็ล้วนมีผลกระทบตามมาอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ขณะที่การถกเถียงยังดำเนินไป Ukrain กลับเดินหน้าโจมตีต่อโดยไม่ปล่อยให้รัสเซียได้พักหายใจครั้งนี้เป้าหมายเป็นค่ายบัญชาการเคลื่อนที่ของรัสเซีย ซึ่งตั้งอยู่ห่างจากแนวรบกว่า 70 กิโลเมตร ค่ายนี้เป็นศูนย์เชื่อมสัญญาณสื่อสารระหว่างแนวหน้าและกองบัญชาการหลักการโจมตีเกิดขึ้นอย่างเงียบเชียบในช่วงยาก รุ่งทำให้เจ้าหน้าที่รัสเซียหลายคนไม่ทันตั้งตัวบางราย ถึงกับยอมรับภายหลังว่ารู้สึกเหมือนกำลังเจอกับศัตรูที่คาดเดาไม่ได้ความเสียหายที่เกิดขึ้นทำให้ระบบสื่อสารของรัสเซียล่มชั่วคราวหลายชั่วโมงทำให้การส่งคำสั่งล่าช้าจนเกิดความสับสนในหลายหน่วยรบผลกระทบนี้รุนแรงจนผู้นำระดับสูงบางรายเริ่มตั้งข้อสงสัยว่ามีข้อมูลภายในรั่วไหลหรือไม่หรือ Ukrain ได้รับข้อมูลจากพันธมิตรที่สามารถสอดแนมโครงสร้างสื่อสารของรัสเซียได้อย่างลึกซึ้งกว่าเดิม เพราะการโจมตีถูกจุดและถูกเวลาอย่างแม่นยำจนนักวิเคราะห์บางคนบอกว่าเป็นผลงาน ของการประสานงานระหว่างหน่วยข่าวกรองตะวันตกและเทคโนโลยีโดรนยุคใหม่ ไม่ใช่เรื่องบังเอิญอย่างแน่นอนในอีกด้าน Ukrain เริ่มเผยโฉมยุทธวิธีใหม่ที่หลายฝ่ายเรียกว่าคลื่นโดรนลับ โดยจะใช้โดรนหลายรูปแบบผสมกันทั้งโดรนลาดตระเวนโดรนโจมตีโดรนลวงรวมถึงโดรนที่มีระบบต่อต้านสัญญาณกวน และสิ่งที่ทำให้รัสเซียปวดหัวที่สุดคือโดรนแบบใช้ชิ้นส่วนในตลาดทั่วไปที่แทบตรวจจับไม่ได้เพราะความร้อนต่ำและเสียงเบาอย่างมาก เมื่อใช้เป็นกลุ่มใหญ่ผลที่ได้คือพายุโดรนที่วิ่งเข้าหาเป้าหมายราวกับฝูงผึ้งยักษ์ย้ายที่ไม่มีวันหยุดบินนักวะ ชิการทหารหลายคนเริ่มพูดตรงกันว่าสงครามครั้งนี้กำลังกลายเป็นจุดเริ่มต้นของยุคโดรนเต็มรูปแบบ ซึ่งกองทัพใดที่ปรับตัวช้าจะกลายเป็นฝ่ายเสียเปรียบทันทีแม้จะมีอาวุธหนักมากเพียงใดก็ตามท่ามกลางสถานการณ์ที่วุ่นวายนี้กองทัพรัสเซียพยายามตอบโต้ด้วยการใช้จรวดความเร็วสูงและการทิ้งระเบิดจากเครื่องบินรบเพื่อพยายามทำลายฐานปล่อยโดรนและโรงงานผลิตภายใน Ukrain แต่ Ukrain ได้เตรียมรับมือไว้แล้วโดยการซ่อนโรงงานไว้ในอุโมงค์เก่าอาคารใต้ดินและโรงงานร้างหลายแห่งที่ถูกดัดแปลงใหม่จนรัสเซียแทบหาข้อมูลไม่พบแม้เครื่องบินรัสเซียจะสามารถโจมตีบางจุดได้แต่ส่วนใหญ่กลับทำได้เพียงทำลายอาคารเปล่าทำให้เกิดคำถามภายในประเทศว่ากองทัพรัสเซียกำลังเสียสินทรัพย์ราคาแพงเพื่อโจมตีเงาของ Ukrain หรือไม่ขณะเดียวกันกระแสสังคมในรัสเซียเริ่มร้อนแรงขึ้นเรื่อยๆผู้ปกครองหลายคนเริ่มตั้งคำถามว่าทำไมลูกหลานของตนต้องถูกส่งไปแนวหน้าโดยไม่มีอุปกรณ์เพียงพอทำไมระบบป้องกันภัยทางอากาศของประเทศที่เคยโฆษณาว่าดีที่สุดในโลกถึงหยุดโดรนราคาถูกไม่ได้ และเหตุใดงบประมาณทางทหารระดับมหาศาลไม่สามารถปกป้องแม้แต่คลังอาวุธของตนเองได้บางพื้นที่เริ่มมีการประท้วงเล็กๆแม้จะถูกควบคุมอย่างรวดเร็วแต่ก็เพียงพอให้รัฐบาลต้องจับตาอย่างใกล้ชิดเพราะกระทบต่อภาพลักษณ์และเสถียรภาพภายในประเทศจากนั้นเพียงไม่กี่สัปดาห์รัสเซียก็เผชิญกับสถานการณ์เลวร้ายกว่าเดิมเมื่อ Ukrain เปิดปฏิบัติการระลอกใหม่ที่มุ่งเป้าทำลายระบบโลจิสติกส์เส้นเลือดใหญ่ของรัสเซียในการส่งกำลังบำรุงโดยเฉพาะสถานีรถไฟหลักที่ใช้ลำเลียงอาวุธหนักและเชื้อเพลิงปฏิบัติการครั้งนี้ทำให้รถไฟบรรทุกกระสุนจำนวนมากถูกเผาทำลายเป็นเถ้าถ่านส่งผลให้กองกำลังหลายหน่วยต้องชะลอการรบเพราะไม่มีอาวุธเหลือเพียงพอนักวิ เคราะห์หลายคนยอมรับว่าการโจมตีเส้นทางโลจิสติกส์เช่นนี้เจ็บกว่าการโจมตีสนามรบตรงๆ เพราะมันทำให้รัสเซียไม่สามารถเสริมกำลังได้ตามต้องการ และต้องใช้เวลานานในการฟื้นฟูสถานการณ์นี้ทำให้หลายประเทศในยุโรปและสหรัฐเริ่มตั้งคำถามว่ารัสเซียกำลังเข้าสู่จุดเสียเปรียบเชิงกลยุทธ์หรือไม่ และแม้ผู้นำรัสเซียจะยังคงยืนยันว่าสงครามยังอยู่ในความสามารถควบคุมแต่สัญญาณจากสนามรบกลับสะท้อนภาพอีกด้านหนึ่งที่ต่างกันโดยสิ้นเชิง ยิ่งเวลาผ่านไป Ukrain ยิ่งมั่นใจว่าตนกำลังจับจุดอ่อนสำคัญของรัสเซียได้ และพร้อมจะเร่งความกดดัน ในหนักขึ้นอีก ความเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่เริ่มชัดเจนขึ้นเมื่อ Ukrain เริ่มใช้ยุทธวิธีผสมผสานระหว่างโดรน AI ระบบระบุตำแหน่ง ด้วยดาวเทียมและข้อมูลจากหน่วยข่าวกรองตะวันตกทำให้การโจมตีในระยะลึกของ Ukrain มีความแม่นยำราวกับรู้ล่วงหน้าว่ารัสเซียจะเคลื่อนอะไรเมื่อใดการที่ Ukrain สามารถคาดการณ์ทิศทางการเคลื่อนย้ายอาวุธของรัสเซียก่อนที่จะมาถึงสนามรบจริงได้ทำให้การโจมตีมีประสิทธิภาพสูงอย่างไม่น่าเชื่อรัสเซียเริ่มปรับกลยุทธ์โดยย้ายคลังยุทโธปกรณ์ไปไว้ในพื้นที่ห่างไกลมากขึ้น แต่ก็ยิ่งทำให้เวลาในการลำเลียงเพิ่มขึ้นทำให้กำลังใน แนวหน้าถูกตัดขาดจากการสนับสนุนหลายครั้งติดต่อกันในเวลาเดียวกัน Ukrain ก็เริ่มเผยเทคโนโลยีใหม่ที่เรียกว่าโดรนล่องหนระดับภาคสนาม ซึ่งสร้างจากวัสดุที่เรดาร์ตรวจจับได้ยาก และมีขนาดเล็กมาก จนสามารถซ่อนอยู่ในพื้นที่ป่าหรือซากอาคารได้ โดยไม่ถูกพบการปรากฏตัวของโดรนชนิดนี้ทำให้รัสเซียต้องตั้งหน่วยลาดตระเวนเพิ่มแต่ถึงอย่างนั้น ก็ยังไม่สามารถหยุดยั้งความเสียหายได้ เพราะโดรนสามารถเปิดกล้องถ่ายทอดสดและส่งพิกัดของเป้าหมายให้หน่วยปืนใหญ่ Ukrain ได้แบบเรียลไทม์ความแม่นยำในการยิงของ Ukrain จึงเพิ่มขึ้นอย่างมากจนหลา ยกรั้งสามารถทำลายรถถังหรือฐานยิงของรัสเซียด้วยกระสุนเพียงไม่กี่นัด ในช่วงเวลาเดียวกันนี้ความกังวลของรัสเซียเพิ่มสูงขึ้น เมื่อประชาคมโลกเริ่มตั้งคำถามต่อทิศทางสงครามอย่างเปิดเผยหลายประเทศในยุโรปที่เคยไม่มั่นใจในการสนับสนุน Ukrain เริ่มเห็นว่า Ukrain อาจมีโอกาสพลิกสถานการณ์มากกว่าที่คิดทำให้การสนับสนุนทั้งด้านเงินอาวุธและข่าวกรองเริ่มหลั่งไหลเข้ามามากขึ้นสหรัฐส่งเรดาร์จับโดรนขั้นสูงเข้ามาช่วยพร้อมกับระบบต่อต้านสัญญาณกวนที่ทำให้ Ukrain สามารถใช้งานโดรนได้แม้ในพื้นที่ที่รัสเซียพยายามตัดสัญญาณส่วน ประเทศในยุโรปตะวันออกหลายประเทศก็เริ่มส่งยุทโธปกรณ์ที่เก็บไว้ในคลังมานานกลับเข้าสู่สนามรบ โดยเชื่อว่านี่คือเวลาที่ควรผลักดันให้รัสเซียอ่อนแรงที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้แรงกดดันเหล่านี้ ทำให้รัสเซียต้องหันไปใช้วิธีรุนแรงกว่าเดิม ทั้งการโจมตีเมืองใหญ่ของ Ukrain ด้วยจรวดและการโจมตีโครงสร้างพื้นฐานอย่างโรงไฟฟ้าสะพานและระบบสื่อสารในหลายพื้นที่แม้ความเสียหายต่อโครงสร้างพื้นฐานจะมีจำนวนมากแต่ Ukrain กลับแสดงความยืดหยุ่นทางระบบพลังงานและการสื่อสารที่เหนือความคาดหมายโดยการใช้ระบบกระจายพลังงานแบบใหม่แผงโซลาร์ เซลล์เคลื่อนที่และเสาสัญญาณมือถือแบบฉุกเฉิน ที่สามารถติดตั้งได้ภายในไม่กี่ชั่วโมงทำให้ประชาชน ยังสามารถดำรงชีวิตและกองทัพยังสื่อสารกันได้อย่างมีประสิทธิภาพ ความสามารถในการฟื้นตัวอย่างรวดเร็วนี้ทำให้รัสเซียเริ่มรู้สึกว่าการโจมตีแบบเดิมๆอาจไม่ได้ผลเท่าที่ควรขณะที่รัสเซียกำลังพยายามหาทางแก้สถานการณ์ Ukrain กลับเร่งเดินหน้ากดดันอย่างต่อเนื่องด้วยการเจาะเข้าไปยังจุดอ่อนสำคัญของรัสเซียคือ ความล่าช้าในการตัดสินใจและความยุ่งยากในโครงสร้างสั่งการส่วนกลางทำให้หลายครั้งรัสเซียตอบสนองช้ากว่าที่สถานการณ์ ณจริงต้องการในขณะที่ Ukrain สามารถปรับแผนภายในไม่กี่ชั่วโมงหรือแม้แต่ไม่กี่นาที หากพบโอกาสในการโจมตีหรือจุดอ่อนของข้าศึกการเปลี่ยนแปลงเชิงโครงสร้างนี้เองที่ทำให้หลายฝ่ายเริ่มเชื่อว่า สงครามอาจใกล้ถึงจุดเปลี่ยนจริงๆ ไม่ใช่เพียงคำพูดของสื่อความเสียหายต่อยุทโธปกรณ์รัสเซียยังเพิ่มขึ้นเรื่อยๆรถถังที่เคยเป็นหัวใจหลักของกองทัพถูกทำลายจำนวนมากเพราะโดรนโจมตีลงบนจุดอ่อนของเกราะด้านบนระบบป้องกันภัยทางอากาศราคาแพงหลายจุดถูกทำลายจนเหลือเพียงซากขณะที่คลังอาวุธในพื้นที่ต่างๆถูกโจมตีอย่างต่อเนื่องจนไม่ น่าสามารถเก็บกระสุนได้อย่างปลอดภัยอีกต่อไปการสูญเสียเหล่านี้ ทำให้นักวิเคราะห์ทหารในหลายประเทศเริ่มพูดตรงกันว่า รัสเซียกำลังเผชิญปัญหาเชิงโครงสร้างที่แก้ยากกว่าเพียงการแพ้ในสนามรบแต่มันคือการสูญเสียศักยภาพทางทหารแบบถาวรท้ายที่สุดภาพรวมทั้งหมดชี้ไปในทิศทางเดียวกันว่าความได้เปรียบของฝ่ายรัสเซียที่เคยมีในช่วงแรกเริ่มของสงครามกำลังถูกสั่นคลอนอย่างหนักโดยเทคโนโลยีใหม่และความคล่องตัวของ Ukrain ที่เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องคำถามที่หลายคนตั้งขึ้นคือนี่คือจุดเปลี่ยนของสงครามหรือไม่และจะนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในสมรภูมิยุโรปตะวันออกอย่างไรต่อไปสิ่งที่แน่นอนมีเพียงอย่างเดียวคือสงครามนี้ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปโลกกำลังเฝ้าดูว่าใครจะเป็นฝ่ายก้าวนำและใครจะเป็นผู้สูญเสียในเกมสงครามที่เปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็วที่สุดในประวัติศาสตร์ยุคใหม่